สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการฝ่ายค้านเพื่อประชาชนวันนี้พบกับผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดครับทุกท่านครับปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส COVID-19 ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษเป็นอย่างไรในวิกฤตมีโอกาสเราเหลียวหลังแลไปข้างหน้ากับผลงานที่ผ่านมา กับสถานการณ์ที่จะต้องพาประเทศและประชาชนผ่านไปให้ได้จากวิกฤตไวรัส COVID-19 วันนี้เรามีแขกรับเชิญทรงคุณค่าของฝ่ายค้านเพื่อประชาชนท่านอดีตรัฐมนตรีอยู่กับเราท่านพิชัย นริพทะพันธุ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านโฆษก
ก่อนคุยเรื่องโควิด
ครับ
ถามเรื่องคดีท่านที่หนึ่งฮะ
ครับครับผม
ทฤษฎีกบต้มต้มกบนี่ไปถึงไหนแล้วครับตอนนี้ครับ
<laughs> ครับ อย่างนี้ครับจริงๆเป็นเขาดำเนินคดีผมตั้งนานแล้วนะครับ
ครับ
มาตั้งแต่ปี 60 ซึ่งผมก็มาบอกว่าทฤษฎี ต้มกบเนี่ยคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราปล่อยไปเรื่อยๆเศรษฐกิจมันจะแย่ไปเรื่อยๆ
ครับ
เข้าใจว่าทหารก็คงไม่เข้าใจ <laughs> เขาคิดว่าผมแต่งทฤษฎีเองก็เลยบอกว่าเนี่ยผมแบบไปให้ข้อมูล ครับว่า ผิดข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเข้าในสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่เขาหาเรื่องผมนะครับแล้วจริงๆแล้วหลังอาจารย์กงดร.
ครับ
วีรพงศ์ก็ออกมาเขียนบทความใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ผมว่าประชาชนรู้หมดแล้วนะครับว่าก้มตบก้ม
ครับ
<laughs> กบต้มเป็นยังไงตอนนี้มันเจ๊งกันแบบแหลกลานแล้วนะครับผมว่า
ครับ ก่อนจะมีโควิดเนี่ยท่านรัฐมนตรีพิชัยเป็นผู้หนึ่งที่ยืนแถวหน้า
ครับ
ถูกเรียกปรับทัศนคติมากสุดของประเทศ
ครับ
ท่านเห็นสัญญาณแล้วว่าเศรษฐกิจถ้านำแบบนี้ มันจะเกิดปัญหารู้มาตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมครับ
ครับ คือรู้มาตั้งแต่ 3 4 5 ปีก่อนจริงๆแล้วรู้ตั้งแต่ก่อนที่จะปฏิวัติอีกนะฮะ
ครับ
ผมรู้เลยว่าเขาประท้วงอย่างเงี้ยเขาตั้งใจจะปฏิวัติถ้าไปอ่านบทความผมใน Post Today นะฮะก็ผมก็เขียนล่วงหน้าเลยว่าเนี่ยเขาจะปฏิวัติกันและเศรษฐกิจจะแย่และประเทศ
ครับ
จะย่ำแย่ผม คาดการไว้ตั้งแต่สมัยนู้นแล้วนะฮะเราเอาไปรื้อดูได้นะ
อืม ครับ
<laughs> อันนี้นี่จริงๆเพราะผมรู้ว่า จริงๆเราต้องเรียนรู้จากปี 49 ที่ปฏิวัติแล้วเราก็แย่ใช่ไหมฮะแล้วเราก็ไม่ได้เรียนรู้อีกจะมาปฏิวัติ 57 แล้วก็คิดมันจะไม่แย่เป็นไปได้ยังไงแล้วโลกมันเปลี่ยนขนาดนี้นะผมว่า ทีคนไทยเราอย่าใช้อารมณ์เยอะเราต้องมองว่าจริงๆแล้วที่ทางประเทศถ้าเราดูจากโมเดลของต่างประเทศเนี่ยว่าเขาทำอะไรแล้วเจริญเนี่ยเราก็ควรต้องทำตามเขา
ครับ
ใช่ไหมเราจะไปทำคนเดียวโอ้จะเป็นประเทศปฏิวัติคนเดียวแล้วประเทศเจริญเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
แสดงว่ามันแย่ตั้งแต่ก่อนมีโควิดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าพอมีโควิดปุ๊บมันทำให้คนเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น
ใช่ มันเหมือนเป็นเร่งไฟครับเอาง่ายๆไตรมาสที่4ปีที่แล้วนะครับก่อนมีโควิดนะครับ
อืม ครับ
เศรษฐกิจไทยเหลือ 1.6% ใช่ยังไม่มีโควิดเลยนะฮะ
ครับ
1.6% มันแย่ขนาดนะแล้วผมบอกเลยนะฮะขออนุญาตบอกล่วงหน้าเลยว่าไตรมาสแรกปีนี้ติดลบ ติดลบและติดลบอย่างต่ำ 1.5-2% อย่างต่ำนะฮะ
ครับ
อาจจะมากกว่านั้น แล้วผมยังเชื่อว่าที่ตอนนี้มาบอกว่าลดลงเหลือ 0.5 0.2 ผมเชื่อลึกๆผมเชื่อว่าปีนี้ เศรษฐกิจไทยจะติดลบ จะถดถอยเลยผมเชื่ออย่างนั้นนะ
พวกที่วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วต้องมาปรับลดหมด
<laughs> ใช่
เพราะที่สุดแล้วเนี่ยมันจะแย่กว่าที่เป็น
ใช่คือผมเองเนี่ยวิเคราะห์ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะติดลบผมบอกคุณเลยว่าติดลบผมรู้แล้วมันอาการมันหนักแล้วมันเพิ่งเริ่มต้นน่ะใช่ไหมฮะคือของเดิมเราก็แย่อยู่แล้วต้องคิดอย่างนี้ของเราของเดิมเราเนี่ยต้องดูจากที่คุณสมคิดพูดนะ
ครับ ครับ
คือเสาหลักเศรษฐกิจมันทรุดแล้วมันพังแกพูดไว้ตั้งแต่ปี56แกด่าแล้วมันรัฐบาลเพื่อไทยไว้ <laughs> เอาตอนนี้มันทรุดจริงมันทรุดทุกเสาหลักนะใช่ไหมมันก็ลงกันแบบหนักเลยผมว่ามันจะแล้วมันจะฟื้นยังไงคือที่ผมไม่ไอตอนลงเนี่ยผมไม่ห่วงผมว่าเวลาจะฟื้นมันฟื้นยังไงเพราะว่า
ครับ ครับ
รัฐบาลไม่มีที่น่าเชื่อถือแล้วใช่ไหมฮะลงทุนก็ไม่มีใช่ไหมฮะส่งออกก็ติดลบท่องเที่ยวก็ไม่มาแล้วคุณจะเอาอะไรมาฟื้นนะ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับเพราะว่ารัฐบาลตอนนี้มันหมดความน่าเชื่อถือแล้วครับผมว่ามันยิ่งอยู่นานก็จะยิ่งเป็นปัญหาถ้าคุณเข้าใจและรู้เนี่ยคุณต้องออกแล้ว
ครับ
ให้คนที่เขามีความรู้ความสามารถมาดำเนินการยิ่งออกเร็วยิ่งเปลี่ยนรัฐบาลเร็วเนี่ยโอกาสฟื้นก็ยิ่งมากขึ้น
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ผมว่าหนัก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 
ดร.กรงบอกว่าวิกฤตของบ้านเราประเทศไทยขณะนี้วิกฤตไวรัสโคโรนา
ครับ
วิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตสังคมวิกฤตการเมืองวิกฤตกฎหมายท่านรัฐมนตรีพิชัยเห็นด้วยไหมครับ
ครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับผมฟังอาจารย์แกเล่าอาจารย์แกบอกชัดเจนเลยนะครับว่า สาเหตุที่เป็นปัญหาเศรษฐกิจเพราะว่ารัฐบาลโง่เขลา
ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้หนักอันหนึ่งที่แกบอกสองเรื่องที่แกบอกนะครับคือการเผด็จการด้วย กฎหมายเนี่ยจะเป็นปัญหาระยะยาวเพราะว่าคุณไปเปลี่ยนกฎหมายไปอย่างผมเนี่ยถูกคดีกบต้มเนี่ยทั้งที่มันมีทฤษฎีอยู่คุณมาหาเรื่องจับผมหรือตอนก่อนหน้านี้มีทั้งไอ้
ครับ
Time Magazine กับดูด 4.0 ทุกวันนี้คุณยังดูดสสอยู่เลย
ครับ
แล้วจะบอกว่าผิดได้ยังไงใช่ไหมแล้วอัยการก็ไม่ฟ้องแต่ว่าคุณใช้กฎหมายมากลั่นแกล้งกันอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นปัญหาเพราะถ้าเกิดพอเปลี่ยนประเทศกลับมาเป็นปกติแล้วไอ้กฎหมายที่คุณทำกันอยู่เนี่ยมันจะต้องมาแก้ไขมันจะใช้เวลาเยอะแล้วความเชื่อถือนิติธรรมนิติรัฐของประเทศเนี่ยมันจะหายไปอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์พูดนะฮะอีกอันหนึ่งที่แกบอกชัดเจนก็คือว่า
ครับ ครับ
พลเอกประยุทธ์หมดบุญแล้ว <laughs> หมดบุญแล้วควรที่จะต้องรู้ตัวแล้ว
แม้ไม่อยากพ้นไปก็ต้องพ้นไป
ใช่ใช่คือแกก็บอกว่า ปีที่แล้วเผาหลอกปีต้นปีเผาจริงปลายปีเก็บอังคาร
และภาพก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ใช่จริงฮะจริงจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงผมเรียนตรงๆนะ
ครับ
ต้องเรียนทุกท่านไว้เลยว่าต้องขอให้ save เงินไว้เยอะๆอย่าใช้อะไรสิ้นเปลืองเพราะว่า มันจะหนักมากแล้วมันจะหนักกว่าที่เราเคยเจอมาทั้งหมดนะเศรษฐกิจในครั้งนี้เนี่ยผมว่ามันจะหนักกว่าปี 40 อีกนะฮะ
ครับ
เพราะมันแล้วมันจะไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่ ยิ่งเหมือนที่บอกว่าถ้ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์พยายามอยู่นานเนี่ยมันก็จะยิ่งแย่ไปเรื่อยๆ
ท่านรัฐมนตรีมองว่าเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจมันดับสนิทหมดแล้ว
หมดทุกเครื่องนะฮะตั้งพอท่องเที่ยวพอเจอ COVID-19 เนี่ยท่องเที่ยวแย่เนี่ยผมว่าไปใหญ่
ครับ
ผมว่ามันก็หมดแล้วเพราะ5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะเศรษฐกิจเราเนี่ยขับเคลื่อนด้วยการท่องเที่ยวอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
<laughs> ใช่ไหมฮะเพราะว่าส่งออกก็ปอกแปกปอกแปกเนี่ยเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์ 2% เองนะลงทุนก็ไม่มี
แสดงที่บอกว่าส่งออกเนี่ยถ้าเราส่งออกไม่ได้เราก็มากระตุ้นการบริโภคในประเทศที่ทีมเศรษฐกิจเขาพูดเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> มันเป็นไปไม่ได้ <laughs> คือจริงๆคุณสมคิดพูดเองเลยนะฮะตอนปี56ตอนด่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์อ่ะบอกว่าเอ้ยจะไปหวังได้ยังไงไอการที่จะให้การบริโภคภายในเนี่ยภาคเกษตรเนี่ยเป็น 10% ของ
ครับ ครับ
GDP เฉลี่ยแล้วเนี่ยเหลือคนละพันกว่าเหรียญ
ครับ
ต่อคนต่อปีเองแล้วจะเอาที่ไหนมาบริโภคจะสร้างบริโภคภายในได้ยังไงคุณจะแจกเงินไปตลอดแล้วตอนนี้ก็ยงเว้นแล้วถูกด่าจนกระทั่งเขางดจดแจกเงินแล้ว
ครับ
<laughs> แจกเงินให้มันฟื้นเป็นไปไม่ได้นะครับผมต้องคิดนโยบายอะไรที่สามารถพัฒนาสร้างงานคือรัฐบาลเนี่ยตั้งแต่มาเนี่ย
ครับ
ทำคนจนเพิ่มขึ้นนะฮะคือคน
ที่บอกคนจนจะหมดประเทศเนี่ยนอกจากจะไม่หมดแล้วยังเพิ่มขึ้นด้วย
<laughs> ใช่ใช่อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะ
ครับ
World Bank พูดเลยนะ
ครับ
World Bank เนี่ยบอกเลยว่าตั้งแต่ปี 58 ถึง 61 ประเทศไทยมีคนจนเพิ่มขึ้น 36% เพิ่มขึ้นเกือบ 2 ล้านคน
ครับ
จาก 4 ล้านกว่าคนมาเป็น 6 ล้านกว่าคนนะแล้วก็เศรษฐกิจไทยขยายตัวต่ำมาตลอด
และกระจายไปยังหัวเมืองต่างๆด้วย
ใช่แล้วจริงฮะและรายได้ของประชาชนลดลงหมดมาก
ครับ ครับ
อันนี้คือภาวะกบต้มฮะนี่คือ World Bank เนี่ยมา confirm กบต้มให้ผม <laughs> ชัดเจนว่าตัวเลขอย่างนี้
คือกบต้มที่ท่านอธิบายก็คือว่ามันเริ่มร้อนขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่
กบเนี่ยมันอยู่ในน้ำมันก็อาจจะไม่ค่อยรู้สึกเพราะมันร้อนมานิดๆพอมารู้ตัวอีกทีคือเปื่อยไปแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ ค่อยๆทีเร่งทีละนิดที <laughs> ใช่
คือไม่สามารถปรับตัวอะไรได้ทัน
ใช่ใช่
ทีนี้ถ้ามองตัวโควิด
ครับ
ท่านคิดว่าภายใต้การบริหารจัดการในสภาวะแบบนี้ รัฐบาลประยุทธ์สามารถทำได้ดีกว่านี้ไหมครับ
ผมมองอย่างนี้นะครับที่เมื่อกี้บอกว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษอันนี้ผมว่าอันนี้สถานการณ์สร้าง <laughs> ตรงข้ามวีรบุรุษเขาเรียกอะไร <laughs> เอาไปหาคำพูดไม่เจอวีรบุรุษพวกทรราชอะไรเงี้ยไม่ใช่อะไรเงี้ยเพราะมันมั่วตั้งแต่แรกเลยนะจำได้ไหมตั้งแต่พอมี
ครับ ครับ ครับ
ไวรัสออกมาจะออกวีซ่าไม่ออกวีซ่า
ครับ
จะไปรับคนไทยอู่ฮั่นหรือไม่รับคนไทยอ้าวรัฐมนตรีก็บอกว่าโอ้
บอกว่าเตรียมเครื่องบินทหารไว้แต่ไปรับจริงเป็นเครื่องบินพาณิชย์
ใช่ใช่ ใช่
ฮะ
แล้วรัฐมนตรีก็ บอกว่ารักษาโอ้มีคิดยาได้แล้วโอ้โหเป็นที่
ครับ
หัวเราะกันทั้งโลกอ่ะคือโรคเนี้ยมันก็จะมีหายบ้างมีเป็นบ้างก็จะมีเรทการตายประมาณ
ครับ
3% ใช่ไหมฮะมันก็จะมีส่วนคนหายมันโอ้โหนี่เป็นเรื่องใหญ่โอ้เราสามารถที่จะคิดค้นยารักษาได้
ครับ
<laughs> ซึ่งแบบทำให้เขาหัวเราะกันทั้งโลกนะว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขเราไปหลงกับความงงๆที่เกิดขึ้นนะและทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่นะครับผมว่าการบริหารจัดการเรื่องผีน้อยใช่ไหมฮะเป็นปัญหาอยู่ผมเรียนตรงๆนะฮะภายใน
ครับ
เดือน2เดือนเนี่ยเห็นอาจจะเร็วกว่านั้นด้วยนะฮะเห็นการแพร่ระบาดในขั้นที่3แน่นอน
จะไปถึงระยะที่3
ในกลุ่มใหญ่ แน่นอนแล้วก็ขยับ
มันมีเอกสารหลุดมาจากกรมการปกครอง
5ครับ
แล้วก็มาปฏิเสธว่าไม่จริงแต่ที่สุดรัฐมนตรีมองว่ามันจะไปสู่จุดนั้น
ครับ มีแน่นอนฮะผมว่าเชื่ออย่างประเทศที่เขาเจริญแล้วพัฒนาแล้วแล้วเขายอมรับจริงอย่างเยอรมันเนี่ยเยอรมันบอก
ครับ
70% วันนี้บอกทอมแฮงก์กับภรรยาไปที่ออสเตรเลียเป็นนะ
ติดเลยครับ
ติดโควิดแล้วนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็ คืออย่าไปคิดว่ามันไม่ติดนะโอกาสติดของทุกคนมีเยอะมากเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องคิดก่อนว่าจะแก้ยังไงคือตอนนี้เราอย่าไปมองคือรัฐบาลเหมือนกับสับสนตัวเองกลัวเศรษฐกิจพัง
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าตัวเองทำเศรษฐกิจแย่มาตลอดก็กลัวว่าถ้าเกิดท่องเที่ยวไม่มาก็เศรษฐกิจก็จะพังแต่คุณปล่อยท่องเที่ยวเข้าเนี่ยโอกาสติดโรคก็เยอะอย่างฮ่องกงมาเห็นไหมฮะที่ 11 คนที่ติดเนี่ยก็เพราะว่ามีแขกฮ่องกงมากินเหล้ากินอะไรและสูบบุหรี่ด้วยกันใช้แก้วเดียวกันก็ติดกันหมด
ครับ ครับ
คือคุณต้องคิดให้ชัดเจนว่าอนาคตมันจะอะไรจะเกิดขึ้นและคุณต้องเลือกเอาว่า ถ้าจะเอาสุขภาพของประชาชนซึ่งต้องเลือกสุขภาพประชาชนก่อนนะครับในแง่ผมเนี่ยไอ้เศรษฐกิจก็มาแก้ทีหลังได้เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณแบบสเปะสปะอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่เลือกเอาสุขภาพประชาชนแล้วถ้าเกิดมันระบาดเนี่ยคุณเองจะหนักเองอ่ะแล้วเศรษฐกิจก็พังอยู่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยคุณต้องเลือกก่อนเลยว่าจะต้องเอาประชาชนไม่ให้ติดเชื้อโรคก่อน คือหนึ่งเนี่ยก็จะต้องแบบว่า ไม่ให้มีการชุมนุมไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามอันนี้คือสิ่งที่ต้องคิดให้ชัดเจนรัฐบาลนี่แบบสเปะสปะยังหน่วยงานยังทะเลาะกันเลยฮะใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างศุลกากร
กรมการค้าภายในไปฟ้องกรมศุล
ฟ้อง อันนี้มันหมดสภาพนะวันนี้ผมออกข่าววันนี้
ครับ
ว่า ถ้าเกิดขนาดที่กระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์ไม่คุยกันแล้วให้หน่วยงานมาฟ้องร้องกันเนี่ยคุณหมดสภาพความเป็นรัฐบาลแล้วนะ ใช่ไหมคุณไม่ข้อมูลคุณไม่ตรงกันนะคุณมีปัญหาอันนี้มันมีตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ครับ
ตอนที่นักเรียนกลับมาจากเมืองนอก บอกไอ้ list ของประเทศที่กลับมาเนี่ยของกระทรวงศึกษากระทรวงสาธารณสุขไม่ตรงกันนะฮะ
ครับ
<laughs> ว่าจะต้องกักตัวหรือไม่ต้องกักตัวยกตัวอย่างนะครับแล้วที่มาถึงกระทรวง
ครับ
<laughs> มาถึงกรมศุลกากรเนี่ยซึ่งผมเองก็งงว่ากรมศุลกากรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ออกมาแถลงเขาก็ต้องมีเหตุผลใช่ไหมฮะที่เขาจะแถลงอยู่เฉยๆ
ครับ
เขาจะมาด่ากรมการค้าภายในทำไม ทำไมรู้ว่ามันมีปัญหาเรื่องหน้ากากขาดแล้วมันตรงกับเรื่องที่มีปัญหาเรื่องใครส่งของไปขายใช่ไหมโฆษณาอยู่ตอนนี้โอ้เป็นเรื่องประเด็นฮอตเลยใช่ไหมฮะคราวนี้ผมเองอยากจะเรียกร้องอย่างนี้ครับในเรื่องถ้ามันยังเป็นอย่างนี้
ครับ
อยากให้มีการตรวจสอบนะครับให้หน่วยงานตรวจสอบไปเอา เอกสารของการอนุญาต ส่งออก
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะตอนนี้ของช่อง3เขาออกมาว่าทางนี้กรมการค้าภายในก็บอกว่ามีการส่งออกแล้ว
ครับ
12 ล้านชิ้น
ครับ
เนื่องจากเป็นสินค้าที่ส่งออกโดยเฉพาะอะไรเงี้ยเขาอ้างอย่างนั้นนะฮะแล้วว่าเมืองไทยไม่ได้ใช้น้ำจุงชัยจะไม่ได้ใช้อะไรผมยังงงว่ามันจะมีหน้ากาก
ครับ
อนามัยอะไรที่เมืองไทยไม่ได้ใช้ <laughs> ผ่าตัดก็ใช้อะไรก็ใช้ยิ่งมีปัญหาอยู่ใช่ไหมฮะเพราะว่าแพทย์และพยาบาลยังขาดแคลนเนี่ยแล้วคุณปล่อยให้ส่งออกได้ยังไงใช่ไหมฮะผมว่าตอนนี้มันเริ่มมีข้อมูลออกมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ถ้ากรมศุลเปิดได้ก็อยากให้กรมศุลเปิดดูว่าที่ท่านพูดถึงว่ามีเอกสารในการอนุญาตการส่งออกเนี่ยเอามาดูกันแล้วก็มีสินค้าส่งออกมันต้องมีใบ
ครับ ครับ ครับ
นะสินค้าส่งออกเอามาดูกันเปิดเผยกันมาเลยจะได้ชัดเจนว่าตกลงมีใครอนุญาตใครได้ประโยชน์ใช่ไหมฮะ และกรมการค้าภายในที่จะฟ้องเนี่ยก็ดูว่าคุณเคยอนุญาตหรือเปล่าคุณมีลายเซ็นของคุณหรือเปล่าใช่ไหมแล้วคุณอนุญาตออกไปได้ยังไงผมว่าถึงแม้ว่าผมบอกว่าคนละประเภทแต่หน้ากากมันก็ใช้ได้กันหมดอะใช่ไหมคุณจะไปปล่อยอนุญาตได้ไง12ล้านชิ้นอันนี้ยอมรับว่ามี12ล้านนะแต่ว่าอาจจะมีมากขึ้นอีกผมเชื่อว่าศุลกากรเนี่ยมันไม่น่าจะพลาดอะเรื่องพวกนี้
ครับ ครับ ครับ
แล้วไอ้การที่จะถอยก็อาจจะไม่อยากจะด่ากันเองหรือยังไงหรือว่าจะต้องการกลบ ปัญหาใคร
สภาพมันเหมือนอีเหนาเมาหมัดประยุทธ์เมาหมัดเละหนักๆสุดๆ
ใช่ใช่ผมว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเขาบอกตอนนี้มีเรื่องสองอันมีเรื่องอูฐกับเรื่องกบเรื่องกบต้มที่ผมพูดถึงเนี่ย
ครับ กบต้มครับ
อูฐนี่คือฟางเส้นสุดท้ายบนหลังอูฐ
อ๋อ
<laughs> ประชาชนเริ่มจะทนกันไม่ไหวแล้วไอ้เรื่องหน้ากากเนี่ยเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลย
ครับ คือมาเนี่ยตอนมาพร้อมรถถังแต่จะพังเพราะหน้ากาก
ใช่ ใช่ใช่ใช่ เนี่ยไอ้นี่เขียนเยอะ แล้วมันมีสุดท้ายว่าอะไรนะว่ายังไงอีกอันหนึ่งไม่ทราบ
มาพร้อมรถถัง
พระถัง
พังเพราะหน้ากาก
พังเพราะหน้ากากฮะ
วิกฤตศรัทธาเพราะ
อ๋อโอเคโอเค
คือแกไม่ยอมปรับครม.
เออ
ท่านรัฐมนตรีคิดว่ามันส่วนที่มันเกิดปัญหาหนักๆมันเกิดจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่าและคนตั้งข้อสังเกตว่าไอ้โกงหน้ากากถ้ามีเนี่ยนะครับเราตั้งคำถามว่าถ้ามีโกงหน้ากากเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับอย่างน้อย 2-3 พรรคหรือรัฐมนตรี 2-3 กระทรวง
อย่างนี้ครับผมมองว่าปัญหาหลักเนี่ยมันมาจากรัฐธรรมนูญมากกว่าเพราะคุณรัฐธรรมนูญคุณดีไซน์ให้เป็นหลายๆพรรคไงใช่ไหมแล้วมันก็เลยเป็นปัญหาใช่ไหมแล้วคุณก็
เข้ามาก็ยุบยับต่างคนต่างดึง
ใช่ ใช่แล้วคราวนี้คุณก็จะพยายามที่จะ หากล้วยมาป้อนลิงไง
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าคุณต้องซื้อใจลิงใช่ไหมคุณก็ต้องหาเงินหาอะไรอันนี้ผมมองในแง่
ครับ เพราะมันมีข่าวลักษณะนี้ตั้งแต่ขุดลอกครูคลอง
เป็น ใช่ ใช่
อุทยานราชภัฏอะไรมาเรื่อย
ใช่
จนกระทั่งเรื่องหน้ากาก
ใช่ที่
ก็เอามาซื้อกล้วยนี่แหละ
กับผมเองผมอย่างนี้นะครับที่คนเขาให้ตั้งข้อสังเกตว่า
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องน้ำมันปาล์มใช่ไหมเนี่ย
โอ้คนเข้าแถวแล้วก็ต่อยกันแย่งซื้อน้ำมันปาล์ม
<laughs> ใช่ ใช่ พอมาอีกเนี่ยก็มีหน้ากากอีก
นะฮะ
มันแปลกนะว่าทำไมประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลทีไรของขาดทุกทีเห็นไหมเป็นไหมเป็นไปได้ผมว่าฟังแล้วมีเหตุผลเหมือนกันนะ
ครับ มีจะนำเข้าแม่ไก่มาทำไข่ไก่ขายอะไรอีกนะฮะ
ใช่ไข่ ครับฮะแล้วจะชั่งไข่ชั่งกิโลขาย
ครับ
แก้ไข่แพง <laughs> นะผมว่าอันนี้คือปัญหานะที่ผมเองผมมองอย่างนี้ครับผมมองว่า เมื่อคุณแบบโกหกแล้วโกหกคือเมื่อคุณตั้งรัฐบาลที่มาแปลกประหลาดผิด
ครับ
มันก็จะมีปัญหาไปเรื่อยๆเพราะว่าสิ่งที่คุณทำมามันผิดปกติ
ครับ
ใช่ไหมฮะคุณเอารัฐบาลผสมตั้ง10 กว่า 20 พรรคใช่ไหมฮะเสร็จปุ๊บคุณก็จะต้องหาทางเอาใจทุกคนเลี้ยงอยู่แล้วคุณจะทำยังไงต่อ
ครับ ต้องไปหาตังค์ซื้อกล้วยอยู่เรื่อย
ใช่คนหนึงก็บอกจะออกจากรัฐบาลคนหนึงก็จะอยู่ต่อ
อืม
ไม่ดูเล่นสองหน้าฮะ
ครับ
เพราะว่ายังไงเพราะว่าถ้ามองจริงๆเนี่ยพรรคพลังประชารัฐก็เอาสสของพรรคประชาธิปัตย์ไปหมด <laughs> เขาก็ต้องกระทืบให้พรรคพลังประชารัฐตายเพื่อจะได้ให้สส
อืม
ความนิยมกลับมาที่ประชาธิปัตย์อันนี้คือสิ่งที่เป็นอยู่ก็จะมีการปัญหาตลอด
อืม คือฟังดูปัญหาใหญ่มันมาจากรัฐธรรมนูญ
ใช่ฮะมาจากอันนี้เลยผมเชื่อว่าคือคุณเขียนรัฐธรรมนูญมาเพื่อ
ครับ
พวกเราไง
อ๋อ
<laughs> พวกเราก็ต้องรับผลของพวกเราด้วย
ครับ วันนี้ท่านคิดว่าทางเลือกและทางรอดของประชาชนอย่างท่านเป็นนักการเมืองเป็นบุคคลสาธารณะก็สุ่มเสี่ยงต่อการจะติดไอ้ไวรัส COVID-19 นี้ด้วยเหมือนกันทุกคนอยู่ในสภาวะแบบนี้
ครับใช่ครับครับ ครับผม
ทางเลือกและทางรอดของประชาชนต้องยังไง
เอาเฉพาะเอาโควิดก่อนนะครับในเรื่องโควิดเนี่ยผมเองมีจริงได้เสนอไปหลายเรื่องนะฮะจริงๆตอนแรกที่ส่งผีน้อยเข้ามาเนี่ยผมรู้แล้วมันไม่มีที่เก็บไม่มีที่นั่นหรอกโหคนตั้งเยอะแยะ
ครับ อืม
คุณไปเอาไปนอนกองกันหมดมันก็ติดกันหมด <laughs> ใช่ไหมคุณเห็นดูรู้ว่าคุณเป็นอย่างนั้นคือจริงๆนะ
ครับ เขาจะไปไหนไม่รู้เลยแต่ขนไปทิ้งไว้บุรีรัมย์
ใช่จริงๆรัฐเนี่ยมันควรที่จะหาโรงแรมที่ไม่ต้องแพงมากใช่ไหมฮะต่อรองเขาโรงแรมก็ไม่ค่อยมีคนพักอยู่แล้วเพราะไม่มีนักท่องเที่ยวใช่ไหมแล้วก็เอาผีน้อยเนี่ยเข้าไปอยู่ใช่ไหมสังเกต
อืม ครับ อืม นี่แค่ถ้าคิดได้คิดเป็นนี่ง่ายๆเลย
ใช่นี่ได้เลย
โรงแรมไหนก็ได้
โรงแรมมันก็ได้เงินคุณก็ได้กักกันคนใช่ไหม14
ครับ
วันแล้วก็ส่งกลับ
ไม่ต้องเอาไปคนไปอยู่ในเต็นท์เหมือนสุ่มไก่ไม่ต้อง
ถูกใช่ไหม
ครับ
อันนั้นน่ะยิ่งติดเลย <laughs> ไม่คนไม่ติดติดเลยนั่นน่ะผมดูแล้วโอ้ตายแล้วไม่สมองคิดได้แค่นี้มันไม่ไหว
เรื่องผีน้อยนี่คนเห็นชัดเลยว่ารัฐบาลไร้ประสิทธิภาพ
ใช่รัฐบาลใช่ฮะแย่แล้วจริงๆแล้วก็ควรจะไม่ต้องมีการรวมตัวนะครับการสัมมนาอะไรเงี้ยผมว่าก็จะต้องเลิกคือต้องคิดให้ครบกรอบนะครับคือจริงๆแล้วต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาสด้วยคือตอนเนี้ยคนไม่อยากออกข้างนอกกันไม่ไปไหนคุณก็
ครับ อืม อืม ครับ
สร้างธุรกิจที่มันส่งอาหารส่งสินค้าเลยสิใช่ไหมสร้าง
ในวิกฤตมันมีโอกาส
ใช่ยูนิคอร์นเนี่ยที่คุณจะสร้างพวกเนี้ยสร้างเลยเพราะ
มันอาจจะไม่ได้มีแค่ Grab แค่ Panda Food ตอนนั้น่เจ้าอื่นก็ว่ากัน
ถูกใช คุณ ก็สร้างเลยส่งเสริมเลยแล้วให้ธุรกิจให้คนมีงานทำด้วย
ผมฟังดูมีความหวังมากกว่าฟังประยุทธ์นะฮะ พลเอกประยุทธ์ว่าต้องไปจัดสัมมนา
<laughs> ผม แกงงนะว่ายิ่งติดกันใหญ่แล้วคุณก็ตรวจเฉพาะคนที่ส่งอาหารเนี่ยว่าเป็นโรคไหมถ้าคนไหนเป็นโรคก็อย่าให้ส่งถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
คนนี้คุณคุมง่ายกว่าอีก
คนก็ไม่ต้องไปที่ร้านไม่ต้องไปชุมนุมกัน
ใช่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 คือต้องคิดให้มัน dynamic นะผมว่าคือปัญหาของประเทศของรัฐบาลนี่คือมีปัญหาค่อยแก้มีปัญหาค่อยแก้ไม่เคยคิดว่าอนาคตจะแก้ยังไงนะอย่างค่าเงินบาทหรืออะไรที่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคือคุณคิดมีปัญหาแล้วคุณค่อยแก้ตลอดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นปัญหาที่คุณแบบวิธีคิดคุณแย่ตลอดอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันก็จะแก้ไม่ได้ผมว่านะครับ
ครับ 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 เรื่องแจกเงิน 2,000 พอถูกทักถูกห้ามก็หยุดไป
ครับ
ยังพยายามไปออกมาตรการ โดยร่วมกับกระทรวงการคลังร่วมกับประกันสังคมไปช่วยผู้ประกอบการ SME
ครับ
เป็นแบบเบี้ยหัวแตกยุบยับเยอะไปหมดแล้วถึงเวลาก็มีเงินกองกลางมาให้เพื่อจะไปปล่อยกู้แต่สุดท้ายการเข้าถึงแหล่งทุนหรือการกู้มันเกิดปัญหาเงินตรงนี้ท่านมองว่าถ้าท่านเป็นรัฐมนตรีคลัง
ครับ
หรือเสนอแนะรัฐมนตรีคลังได้สิ่งที่ควรจะใช้เงินภาษีเพื่อประโยชน์ในการยับยั้งการแพร่ระบาดไวรัส COVID-19
คือผมเองจริงๆแล้วเนี่ยผมเสนอไว้12ข้อเลยนะตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะเรื่องหนึ่งที่ผมเสนอก็คือเรื่องการลดภาษีดอกเบี้ยลง
ครับ
คือตอนเนี้ย คือคนไม่ค่อยรู้นะฮะปีที่แล้วเนี่ยเราโต
ครับ
2.4% ใช่ไหมฮะเศรษฐกิจเรารู้ไหมฮะว่าแบงก์กำไรเท่าไหร่ กับแบงก์กำไรโตขึ้น30 กว่าเปอร์เซ็นต์
คนรวยอยู่แล้วก็รวยหนักก็ไปอีกนะฮะครับ
เป็นไปได้ไง
เงินมันก็ไปกองอยู่ในระบบ
ถูก
ครับ
คือถ้าเกิดเราเศรษฐกิจประเทศโต 2% เศรษฐกิจแบงก์โต 8% 10% มันรับได้ใช่ไหมแต่คุณโต
อ่า
30% นี่คุณเอาเปรียบแล้วอะ
อ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องลด
ครับ
ไอการสเปซของดอกเบี้ยแล้วคราวนี้คือตอนนี้ต้องช่วยกันหน่อยคือรัฐอาจจะออกบ้างบางส่วนธนาคารก็ต้องช่วยบางส่วนเพื่อให้เขาอยู่ประคองไปก่อนได้
อืม อืม ครับ
ใช่ไหมฮะไอการช่วย SME เนี่ยต้องดูให้ดีๆเพราะจริงๆแล้วเนี่ยต้องดูว่า SME ประเภทไหน คือบางทีบาง
อืม
SME บางประเภทเนี่ยมันหมดทางมันเจ๊งอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
คุณไปช่วยก็ไม่เกิดประโยชน์ประทานโทษนะนี่พูดกันตรงๆเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเร็วไง
ครับ อืม
disruption มันเกิดขึ้นเร็วใช่ไหมฮะ
ไอ้ประเภทเอาเงินไปจ้างหมู่นี้ไปปลูกหญ้าอีกหมู่หนึ่งไปถอนแบบมิยาซาว่าไม่ได้แล้ว
<laughs> มันไม่ใช่ไม่ได้
ครับ
ผมว่าต้องมองให้ขาดนิดนึงผมว่าการช่วยเหลืออันนี้คือสิ่งที่จำเป็นและจริงๆการหารายได้ให้เข้ารัฐนะครับอันนี้ก็มีหลายคนพูดผมเองผมเสนอเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วคือการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทูตอเมริกันก็พูดเรื่องนี้นะฮะการส่งเสริมให้มีการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนกับเขมรนะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วเราจะได้เงินหลายแสนล้านนะฮะปีนึงแล้วเราก็จะมาช่วยพวก
อืม
เศรษฐกิจธุรกิจต่างๆได้
อืม
ปีหนึ่งเราได้แล้วจริงๆรวมทั้งแยกแก๊สทั้งรวมธุรกิจต่อเนื่องอาจจะได้ถึงเกือบล้านล้านเลยจากธุรกิจนี้คนไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือแก๊สในอนาคตก็อาจจะไม่มีใครใช้แล้วเพราะโลกมันจะเปลี่ยนเร็วใช่ไหมฮะการที่แก๊สมีค่าก็เอามาขุดมาใช้ก่อนใช่ไหมกว่าจะตกลงได้กว่าจะขุดได้ก็หลายปีนะฮะไม่ใช่ว่าตกลงปุ๊บได้ขุดเลยนะกว่าจะต้องขุดเจาะกว่าจะต้องหากว่าจะต้องต่อท่อแก๊สมาอีกก็ใช้เวลาหลายปี
อืม ครับ อืม ครับ อืม ฟังดูมีวิธีหาเงินมากกว่าจัดสัมมนา
ใช่ <laughs> เยอะอันนี้คนละเรื่องเลยคนละเรื่องเลยนี่แล้วก็นี่การปรับโครงสร้างภาษีตอนนี้ผมว่าเราอาจจะต้องลดภาษีเพื่อช่วยให้ประชาชนมีความรู้สึกดีในความคิดผมนะ
เออ อืมครับ
ก็อยากเห็นการปรับโครงสร้างภาษีถ้าคนไหนรวยๆก็จ่ายภาษีเยอะหน่อยด้วยผมว่าไม่ใช่ว่าไอ้ภาษีที่ดินและทรัพย์สินกลายเป็นใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
กลายเป็นแบบไง คนรวยก็สบายไปคนชั้นกลางจ่ายภาคเพิ่มขึ้นอันนี้คือเป็นปัญหาแบบตลอดจริงมีหลายหลายหลายเรื่องที่อยากแล้วจริงๆการลดราคาน้ำมันเนี่ยคือจริงๆแล้วน้ำมันตอนนี้ตกแล้วใช่ไหมฮะ
อืม ครับ ครับ
แต่ราคาน้ำมัน ในประเทศไม่ค่อยลงนะราคาตลาดโลกเนี่ยลงมา
อา
50% เลยนะนี่เหลือ 20-30 เหรียญเลยนะ
อา
แต่บ้านเราทำไมแบบยังแพงอยู่มากเลย
ครับ
ก็ภาษีเนี่ยมันต้องลดลงมาให้แล้ว ผมว่ามันตอนนี้รัฐบาลไปเก็บภาษีดีเซลอยู่5.99 บาท รวมแวตอีกนะฮะเอาภาษีเก็บภาษีแล้วเอารวมแวตตรงภาษีอีกด้วยนะฮะก็ต้อง6 บาทกว่านะฮะ
ครับ
6 บาท 30 6 บาท 40อ่ะคุณก็จะต้องควรจะต้องลดอันนี้แล้วอ่ะ แล้วก็เพื่อให้คนมีลดค่าใช้จ่ายจริงๆการ ยิงแนวคิดของรัฐบาลเดิมที่เคยคิดไว้คือการพยายามช่วยประชาชนลดค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องนำมาใช้ตอนนี้ผมว่าเพราะคนลำบากกันมากนะครับแล้วก็จะลำบากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้ารัฐไม่รู้จักวิธีคิดไม่รู้จักการแก้ไขผมว่าคนมันจะทนกันไม่ไหว
ครับ ครับ ถ้าให้ท่านรัฐมนตรีวิเคราะห์สถานการณ์จากนี้คนบอกประยุทธ์เนี่ยน้อยสุดเนี่ยต้องลาออก หรือถ้าจะให้ชัดเจนต้องยุบสภาแต่ก็เกิดคำถามว่าอ้าวยุบสภาจะไปเลือกตั้งยังไงมันมี COVID-19 สิ่งที่รัฐบาลควรทำในขณะนี้ในสถานะที่
ครับ
วิกฤตศรัทธาเกิดและตอนนี้พูดอะไรคนก็ไม่เชื่อ
ครับ
บอกเข้าระยะ3อีกวันหนึ่งบอกไม่เข้า
ครับ
บอกปิดศูนย์ที่สัตหีบวันรุ่งขึ้นบอกไม่ปิด
ครับ
สิ่งที่ต้องทำจากนี้ประเทศของเราควรจะเดินไปยังไง
คือจริงๆแล้วผมเคยบอกเสมอนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะฟื้นทั้งเศรษฐกิจสังคมและการเมืองได้เนื่องจาก
ทำไม่ได้
เพราะว่าไม่มีใครเชื่อแล้ว สิ่งที่ต้องเปลี่ยนอันแรกคือผู้นำรัฐบาลประธานโทษนะจริงๆเลยถ้าท่านเข้าใจและท่านรู้เนี่ยท่านหมดความเป็นผู้นำแล้วอ่ะคนไม่เชื่อถือท่านแล้ว
ครับ คือจะไปคิดว่าลาออกแล้วให้สวโหวตมาใหม่
ใช่
มาไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วโอ้ผมว่าถ้า ท่านควรจะลาออกในขณะที่ท่านยังอยู่ในประเทศนี้ได้แต่ถ้าท่านอยู่ลากไปนานเนี่ยท่านอาจจะไม่มีที่ดินจะอยู่นะผมพูดตรงๆ
อาจจะเก็บกระเป๋าไม่ทัน
ใช่ เป็นคุณจตุรนบอก
ครับมีคำเตือนกันว่าชีวิตอย่าติดหรูเพราะตู่อยู่อีกนาน อยากให้ท่านรัฐมนตรีฝากทั้งโควิดและประเด็นเศรษฐกิจเป็นประเด็นท้ายฝากความห่วงใยกับพี่น้องประชาชน
ครับ คือถ้าในประเด็นโควิดนะครับผมห่วงนะครับว่ามันจะมีการระบาดค่อนข้างรุนแรงในเร็วๆนี้ก็ให้เตรียมตัวกันและพยายามอยู่ที่บ้านนะครับพยายามอยากจะไป ติดต่อกับใครมากนะครับแล้วก็ ผมก็หวังว่ารัฐบาลจะมีความคิดและวิธีการที่ดีกว่านี้นะฮะไม่งั้นมันจะทำให้เรามีปัญหาคือเราโชคดีนะที่เรามี
ครับ
หมอที่เก่งๆกระทรวงสาธารณสุขนี่มีหมอที่เก่งๆเยอะ
ครับ
เราคนเก่งๆคนฉลาดๆเขาเรียนหมอกันเยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะควบคุมได้ระดับหนึ่ง
แม้ว่าเราจะมีรัฐมนตรีเป็นผู้รับเหมาก็ตาม
ใช่ แต่ว่าผมห่วงว่าโอกาสที่มันจะระบาดเนี่ยมีสูงมากนะครับแต่ผมว่าขั้น3เนี่ยคงเร็วๆเนี่ยคงมีแน่นอน
ไอ้ที่หลุดออกมาแล้วเนี่ย
ใช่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 ผมเชื่ออย่างนั้นและส่วนเรื่องปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยผมเชื่อว่าปัญหาโควิดเนี่ยก็กระทบเศรษฐกิจมากมากอย่างที่ไม่เคยมาก่อนเลยนะครับต้องเรียนตรงๆว่า
อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆไวๆนี้ มีเงินก็เก็บเงินไว้ตอนนี้
ใช่ต้องใช้อย่างกระมิดกระเมียนเลยคนไหนมีงานก็รักษางานไว้ให้เต็มนานที่สุดนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยจะหางานใหม่ไม่ง่ายแล้วแล้วก็เศรษฐกิจไทยจะย่ำแย่มากนะเขาเรียกตรงๆนะฮะแย่และแย่ระยะยาวเลยนะฮะ อาจารย์โกงบอก5ปีแต่ผมเองก็อาจจะไม่แน่ใจว่ามันจะถึงขนาดแล้วแต่ว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ได้นานขนาดไหนถ้าได้อยู่ได้นานก็อาจจะเกิน5ปีแต่ถ้าเกิดว่าออกได้เร็วเนี่ยก็อาจจะฟื้นได้เร็วผมมองกันการที่จะต้อง
ครับ ครับ
ปรับเปลี่ยนประเทศให้ทันโลกมีความจำเป็นเพราะโลกมันเปลี่ยนเร็วมาก
ครับ
เพราะเราทรุดไปปุ๊บยิ่งทรุดนานเนี่ยโลกเศรษฐกิจใหม่ที่เทคโนโลยีใหม่เนี่ยเราจะตามเขาทันหรือเปล่าเขาไม่รู้
ครับ
อย่าคิดว่าเราจะแบบเหมือนสมัยก่อนมันผลิตอะไรง่ายๆแล้วมันก็จะฟื้นได้ง่ายเดี๋ยวนี้ของโลกเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเร็วนะ
ครับ
เราทรุดแล้วเราตามเขาไม่ทันแล้วเราจะไปไต่เขาอีกมันจะตามยากเขาเรียกตรงๆนะอยากให้เห็นว่าโลกกำลังเปลี่ยน
อืม
โลกกำลังเปลี่ยนเร็วแต่เรามีคนรัฐบาลที่ไม่ฉลาดไม่ตามโลกไม่ทันเนี่ยมันจะทำให้เรา
อืม
หลงยุคเร็วมาก
ครับ
เป็นปัญหาเลยครับก็อยากฝากทุกท่านเป็นห่วงนะครับแล้วก็เชื่อว่า เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้เชื่ออย่างนั้นนะครับ
ครับนี่แหละฮะคุณผู้ชมครับคมความคิดของแขกเชิญทรงคุณค่าของเราในวันนี้ มองโควิดกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่และก็สารพัดวิกฤตวิกฤตผู้นำวิกฤตศรัทธาต่อรัฐบาลวิกฤตเศรษฐกิจสังคมการเมืองจากโควิดกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเรา ท่านรัฐมนตรีบอกแล้วนะฮะมีเงินเก็บเงินไว้ดีๆใช้ก็อย่างระมัดระวังกระมิดกระเมียนเพราะเราต้องอยู่ในสภาพที่ไม่รู้ว่าจากนี้ไปอะไรจะเกิดขึ้นต้องขอกราบขอบพระคุณแขกเชิญทรงคุณค่าของเราในวันนี้ท่านอดีตรัฐมนตรีพิชัย นริพทะพันธุ์ครับกราบขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทุกท่านครับวันนี้ฝ่ายค้านเพื่อประชาชนเวลาหมดแล้วครับขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผมพร้อมแขกรับเชิญพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนขอบพระคุณและสวัสดีครับ